อ่ะมาต่อเมื่อกี้คลิปเต็ม part 2ของวันนี้ แมวเดี๋ยวสอนเป็นภาษาแมว น้องๆ V ลดลง2เท่า แสดงว่าการเหยียบเบรกครั้งนี้มีพลังงานจลน์เปลี่ยนไปเท่าไหร่น้องๆต้องใช้สูตรก่อนอื่นน้องต้องหาก่อนว่า V1 เป็นเท่าไหร่ V ต้องใช้หน่วยเมตรต่อวิน้องๆจำได้ไหมการเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวิทำไง
5 ส่วน 8
คูณ5ส่วน18 72คูณ5ส่วน18เป็น20เมตร per sec และ V2 36คูณ5ส่วน18เป็น10อ่ะน้องต้องหา EK เริ่มต้นก่อน EK 1 1ส่วน2 MV 1กำลัง2กับ EK 2 1ส่วน2 MV 2กำลัง2และถามว่าเปลี่ยนไปเท่าไหร่ค่อยเอามาลบกัน พี่ถามว่าข้อนี้เขาได้บอกมวลมาไหม ไม่ได้บอกไม่เป็นไร เราติดไว้ ดังนั้นจะได้ว่า1ส่วน2 m v1 เท่ากับ20กำลัง2กับ1ส่วน2 v2 เท่ากับ10กำลัง2พี่ไปเร็วนะลูกเวลามันมีน้อยอันนี้เท่าไหร่นี่400หาร2เป็น200 m จูล ติด m ด้วยนะติด m ด้วยเพราะโจทย์ไม่ได้บอกมวลต้องติด m ส่วนตรงนี้100หาร2เป็น50 m จูล ข้อนี้ตอบลดลงกี่จูลกี่ m จูล150ตอบข้อไหน เฮ้ยตอบข้อ C มาสั่น
ดูผิด
ต้องลดลงตอบข้อ3แต่มีอย่างหนึ่ง
พี่จี
ว่า
แล้ว ผม และถ้าผมบอกว่า V มันเพิ่มขึ้น1/2เท่านี้แหละ
ถ้า1ส่วน2แปลว่าลดลง อะไรที่มันหารมันแปลว่าลดลง มันจะไปเพิ่ม1ส่วน2ได้ไง ความหมายมันคนละแบบ อ่ะพี่ทุกคนดู V มันลดลง2เท่า ถ้า V ลดลง2เท่าแปลว่าพลังงานจลน์ต้องลดลงกี่เท่า เอา2ไปกำลัง2ดูนะจาก200มาเป็น50พี่ถาม200มันหารอะไรได้50 200หารอะไรได้50
204
หาร4ไหม สังเกตอ่ะฟัง ความเร็วลดลง2เท่าแต่มีผลทำให้พลังงานจลน์ลดลงกี่เท่า4เท่า ทุกคนจดลงไป V ลดลง2เท่า EK ลดลง4เท่า แล้วถ้าพี่ถามว่า ความเร็วลดลง10เท่า EK จะลดลงกี่เท่า เอา10ไปกำลัง2ตอบ100เท่า ถ้าตรงนี้ V ลดลง5เท่า EK จะลดลง25เท่ามันต้องยกกำลัง2โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่จะพาข้ามไปที่เรื่องสปริงแล้วนะ ขออีกสักนิดนึง ขอข้าม ขอ อยากพาทำทุกข้อเลยน้องๆแต่ว่าเวลามันไม่พอ ขอข้อ51เลยมาทฤษฎี พลังงานจลน์ข้อใดกล่าวผิด พลังงานเป็นปริมาณเวกเตอร์ไหมลูก เราได้บอกทิศทางมันไหมพลังงานเนี่ย พลังงานเป็นส เกลาร์ข้อนี้ผิด อ้าวตอบเลย ตอบข้อ1พลังงานจลน์ในแก๊สมีค่ามากกว่าของเหลวเอาพี่ถามว่าถูกยังไงข้อนี้ แก๊สกับของเหลวใครวิ่งอิสระกว่ากัน แก๊สแปลว่าแก๊สจะมีความเร็วมากกว่าถูก โลกกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ ด้วยพลังงานจลน์จริงไหมโลกเคลื่อนที่ไหม โลกมันเคลื่อนที่ไหม เคลื่อนสีมันหมุนรอบดวงอาทิตย์แปลว่ามีพลังงานจลน์ไหม มีพลังงานศักย์ด้วย เพราะมันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ พลังงานจลน์สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นได้ทุกอย่างเลย พลังงานเสียงพลังงานแสงพลังงานความร้อนพลังงานศักย์พลังงานศักย์ยืดหยุ่นได้หมดเลย มันมีความสัมพันธ์กัน อ่ะ ตัวนี้มันใช้เวลานานพี่ขอข้ามน้องไปคำนวณเอาเองเนาะใช้สูตร EK เท่ากับ1/2 mv กำลัง2ทุกข้อแล้วก็เรียงตามลำดับ อ่ะมาเข้าสู่ศักย์ยืดหยุ่น ข้อใดไม่เกี่ยวกับศักย์ยืดหยุ่น EPS เท่ากับอะไรลูก1ส่วน2
K
KX กำลัง2และอีกสูตรหนึ่ง1ส่วน2 F
S
X จะใส่ S ก็ได้ แรงสปริง ใครไม่มียืดหยุ่น นัดกดปากกาชนิดที่มีสปริง สมชายยิงกิ้งก่าด้วยหนังสติ๊ก สุดากำลังดึงขอบกางเกงในที่มีสายยางรัด <laughs> ราตรีกำลังหิ้วของ ให้มันมีอรรถรสหน่อยตอบข้อ 4 มันหิ้ว พี่ถามว่าการหิ้วถุงพลาสติกมีความยืดหยุ่นไหม ถามว่าพลาสติกยืดหยุ่นไหม ยืดยังไง
ก็ยืดออก
ยืดออกแต่คำว่าหยุ่นล่ะ
ก็มันไม่อยู่นี่หว่า
มันยืดได้
มันเหนียวเฉย
มันยืดแต่มันไม่หยุ่น ถามกางเกงในเนี่ยทำพลาสติกเอามาทำกางเกงในได้ไหม
ไม่ได้
ยืดแล้วยืดเลย ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง มันยืดได้แค่ตรงไซส์แต่ต่อไปมันจะหดมันไม่หดนะ มันมีแต่จะยืดออกเรื่อยๆ ซึ่งพลาสติกไม่มีความยืดหยุ่นนะ จบ มาตอบข้อ 54 ถ้าใครยังตอบข้อนี้ไม่ได้ แปลว่า ไม่เคยออกไปเจอโลกภายนอก
หาคนเล่นแมวอยู่ มีไม้สีเหลือง
อยู่ในนั่นไม่ใช่เหรอ อยู่ในแถวนี้แหละ เอาขนรักแร้เราไปเล่นแทน ใครมีความยืดหยุ่น
ข้อสอง
หนังสติ๊ก ยางรัดกางเกงใน สายธนู ตอบข้อ 2 ถูกต้อง
สติ๊ก
ยางยืดใช่ สปริงใช่ แต่โซ่ไม่ใช่ เชือกใช่ไหม
ไปปะ
ไม่ใช่ ปากกากดใช่ ยางรัดผมใช่ สายพานไม่ใช่ สายพานทำมาจากพลาสติก โช้ครถก็ไม่ใช่ เทปติดกระดาษก็ไม่ใช่ เทปมันยืดแล้วยืดเลย กดสปริง อ้าว
ใช้อะไร
ค่านิสปริงคือ K ออกแรงกดก็คือ F สปริงหดลงได้เท่าไหร่ ข้อนี้ใช้สูตรอะไร F เท่ากับอะไร KX ไปจำสูตรนี้ด้วย F เท่ากับ KX ซึ่ง K คือ 1,000 X ไม่รู้ แต่แรงนิวตัน 50 เอาพันย้ายไปหารได้ x เท่าไหร่ลูก50หารพัน
20
0.5 หรือ 0.05 0 ตัด 0 0.05 แต่เป็นเมตร แต่โจทย์เป็นช้อยเป็นเซนติเมตรทำไงกับเมตร คูณ100เป็น5เซนติเมตร ต้องคูณ100นะ ตอบข้อ1ออกแรงในหน่วยนิวตันหดสปริงเข้าไป20เซนคือตัว x โจทย์ถามว่าค่านิสปริงเท่าไหร่ใช้สูตรไหน มี x มี f หา k สูตรเดิมไหม สูตรเดิม f เท่ากับ kx แต่ x ต้องมีหน่วยเป็นอะไร
เมตร
เมตรเห็นไหมช้อยมันเป็นเมตร ทำไงให้20เป็นเมตร
หารร้อย
x จะเท่ากับ20ส่วน100นิวตันก็150อ่ะได้ k เท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่ลูก20ตัดกับ100เหลือ5ย้าย5ไปคูณ150ตอบ750นิวตันต่อเมตร ตอบข้อ2อ่ะพี่เร่งเวลาหน่อยเนาะเวลาหมดแล้วแต่ขออีกนิดนึงลูก เลือกหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นอ้าวต่อไป59ออกแรงกดสปริงมีความแข็งอันนี้ตัวแปรอะไร ดูหน่วยนิวตันต่อเมตรหน่วยอะไร K เขาไม่ได้บอกว่าค่านิตแต่เราดูหน่วยนะนิวตันต่อเมตรคือ K ส่วนแรงคือตัว F หาศักย์ยืดหยุ่น ศักย์ยืดหยุ่นมีสูตรว่าอะไร E P S เท่ากับ
X กำลังสอง
ไหน x ไม่มีเลือกอีกสูตรหนึ่ง
F S
และ x สรุปต้องใช้ x ไหม ก็ยังต้อง ใช้สรุปต้องหา x ก่อน แต่เราสามารถหา x ได้พี่ถามหา x จากสูตรไหน ใช่ F เท่ากับ k x อ่ะรีบเขียนเลยนะ แรงคือ 50 K คือ 500 x ไม่ทราบ อ้าว 500ย้ายไปหาร ตอบ 50 หารด้วย 500 0.1 50 หาร 500 0.1 เมตร น้องจะเอา x ไปแทนสูตรไหนดีถึงจะหา EPS ได้ง่ายๆ ที่จริงสูตรไหนก็ได้หมด สูตร fx ดีกว่า F เป็นกี่นิวตัน 50 คูณกับ 0.1 50 คูณ 0.1 เป็น 5 5 หาร 2 ตอบ 2.5 จูล ไปฝึกคิดเลขนะ ตอบข้อ 1 นิดหนึ่ง นี่พี่ยังสอนไม่จบนะ รู้ไหมว่าเหลือเรื่องอะไร บทนี้ กฎอนุรักษ์พลังงานยังไม่ได้สอนนะ วันอังคารจะสอนเรื่องกฎอนุรักษ์พลังงาน ตอนนี้พี่ยังสอนแยก อ่ะเดี๋ยวขอออเดิร์ฟสักนิดหนึ่ง สักนิดหนึ่งน้องๆดูกฎอนุรักษ์พลังงาน 61 ยังไม่ได้สอนคำนวณแต่สอนทฤษฎีไปก่อนวันนี้ ตุ๊กตาไขลานเมื่อไขลานแล้วตุ๊กตาจะเคลื่อนที่ถือเป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานอะไร มันยืดหยุ่นไหม ไขลานคือแกะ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  ข้อนี้คิดว่า ตอบอะไร พี่ถามว่าศักย์ ยืดหยุ่นหรือว่าศักย์โน้มถ่วง ไอ้จนเนี่ยต้องมาก่อนหรือมาหลัง หลังเพราะว่าเราปล่อยปุ๊บมันค่อยวิ่ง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 จนต้องอยู่ทีหลัง แต่คำถามคือเป็นตัวแรกเป็นอะไร ศักย์โน้มถ่วงหรือยืดหยุ่นวะ
มันไม่ได้วิ่งลงเอียงขึ้นไปตามนั้นหรือเปล่า ก็เลยน่าจะเป็นยืดหยุ่น
ไม่ตอนเราหมุนอะ แล้วมันยืดหยุ่นยังไงอะถามหน่อย
หนูคิดว่าไขลานมันเป็นแบบอารมณ์ พอเราปล่อยไปมันก็จะหมุนกลับมา
เดี๋ยวนะข้อนี้พี่ว่า พี่แย้งๆอยู่ เดี๋ยว ขอดูก่อนเพื่อความชัวร์
กินมาม่ากันเถอะ
สักครู่นะข้อนี้ ขอดูก่อน
กินมาม่ารอได้ไหม
ครับ 4 5 7ยืดหยุ่นไหม
มันเป็นสปริงใช่ไหม
มันมีสปริงไหมในไขลาน
ไอ้ตรงขัน ที่มันหนักใช่ไหม แต่ที่จริงมันต้องเป็นฝั่งนี้ แล้วก็
แป๊บนึงนะเด็กๆ
เอามาสแกนหน่อย ใช่ ติดนี่แหละเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
อ๋อโอเค
นอกเหนือ
ตอบ ยืดหยุ่น ตอบข้อ2อ่ะอีกนิดนึง สตาร์ทรถ 0.5 ดิ่งในแนวดิ่ง และทาง สูงที่สุด 5 เมตร อ่ะน้องๆดู เด็กชาย สตาร์ทชื่อคนนะไม่ใช่สตาร์ทรถ เด็กชายสตาร์ทยกวัตถุมวล 0.5 กิโลขึ้นไปในแนวดิ่ง ได้ระยะทาง สูงสูงคือตัว h มวลคือตัว m ขนาดเริ่มโยนวัตถุมีค่าเท่าไหร่ ถามหาอะไรนี่ พลังงานจลน์พี่ถามการโยนของพลังงานอะไรเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไร
สั่งเป็นโจทย์
คิดดีๆ
อ๋อโยนขึ้นเหรอ
โยนขึ้น
ก็
แต่ว่าตอนแรกเป็น
จน
จลน์และกลายเป็นศักย์พลังงานไม่สูญหายไปไหนจับมันเท่ากัน ซึ่งพลังงานจลน์ก็คือ EP มีสูตรว่า
หนึ่ง
1เนี่ย
PS
MGH
หนึ่ง
0.5 คูณ 10 คูณสูงคือ สูงคือ
ห้า
5 เมตร 75ก็มา ตอบ 25 จูล ตอบข้อ 3 และพี่ถามว่าตอนที่มันโยนเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ตอบได้ไหม อ่ะพี่จะหาด้วยว่าความเร็วในการโยนเท่าไหร่ ที่ต้องใช้ตัว u ลูกเพราะเป็นความเร็วเริ่มต้น ใช้สูตรอะไร ก็สูตรเดิม ek เท่ากับ ep หาความเร็วว่าไอ้สตาร์เนี่ยมันโยนของขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งเราใช้สูตร1/2 mv กำลัง 2 กับ mg h อะไรตัดได้ มวลตัดกับมวล G เป็น 10 สูง 5 เมตร ฝั่งโน้นเอาอะไรย้ายขึ้นมา10คูณ5เป็น 50 เอา 2 ย้ายขึ้นมาคูณ 50 เป็น 100 v กำลัง 2 ถอดรูทออกทั้งสองข้าง v เป็น 10 ที่จริงจะใช้ v หรือใช้ u จะใช้อะไรก็ได้เนาะ ข้อนี้ตอบว่าความเร็วในการโยนเริ่มต้น 10 เมตรต่อวินาที อ่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้กลับบ้าน
พี่จีแล้วเราแบบสมมุติใช่ไหมแล้วก็เอา EK เป็น25เท่ากับ
ได้ไม่อันนั้นพี่ ได้เหมือนกัน เราจะใช้สูตรใช่ไหม ek เท่ากับ 25 แล้วก็1/2 mv กำลัง 2 ใช่ไหม ได้ แต่พี่กรณีที่เราไม่ ได้คิดก้อนนี้แต่แรก โอเคนะ อ่ะได้ถูก แต่พี่สอนในกรณีที่เราไม่ได้หาตัวนี้แต่แรก เนาะฝึกให้น้องแก้สมการไปในตัว เมื่อกี้อ่ะน้องๆ ข้อ 63 จากข้อ 62 ตั้งแต่เริ่มโยนจนกลับมาตกถึงพื้น มีการเปลี่ยนพลังงานยังไง ตอนเริ่มมีพลังงานอะไร โยน
เป็น
จน ขึ้นไป ศัก
กลับมาเป็น
ถ้าตอบแค่ จนเป็นศักผิดเพราะเขาไม่ได้บอกว่าโยนขึ้นแต่เขาบอกว่า กลับมาตกด้วย แปลว่าตอนลงมามันดิ่งลงมาเนี่ยมีพลังงานอะไรตามมาด้วย จนตอบข้อไหนถูกที่สุด ตอบ 4แต่ถ้าเขาถามพี่ถามโยนขาขึ้นกับโยนขาลง ตอนขาขึ้นอะไรเป็นอะไร ตอนขึ้น จน เป็น ศัก พี่ถามว่าศักจะมีค่ามากที่สุดตอนไหน จุดสูงสุดคือจุดที่อะไรเป็นศูนย์ V เป็นศูนย์ และตกลงมามีพลังงานอะไร จนจะมีค่ามากสุดตอนไหน ตอนที่ h เป็นศูนย์ เห็นไหม ต่ำสุดนั่นแหละจุดต่ำสุด มันจะตรงข้ามกัน แต่พี่ถามจุดไหนมีพลังงานมากสุด คำว่าพลังงานไม่ได้ระบุว่าพลังงานอะไรให้ถือว่าพลังงานกล ทุกจุด คงที่ วงเล็บว่าเมื่อไม่มีอะไร เมื่อไม่มีแรงเสียด ทาน จากพื้นก็ได้จากลมก็ได้ จากพื้นหรือลม อ่ะ วันนี้พี่สอนทั้ง คำนวณและทฤษฎี แต่พี่ยังสอนไม่จบชีทนี้ต้องเอามาวันอังคารและก็วันอังคารจะติวเรื่องสมดุลให้ด้วยสมดุลเนี่ยเนื้อหาไม่ค่อยเยอะ เนาะอ่ะงั้นไปทบทวนซะ โอเค วันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะครับ ขออานิสงส์นี้ขอให้ทุกคนสอบผ่านนะครับสวัสดีครับ